พามาชมนะครับ เจ้ากุมารทองนะครับ กุมารทองเป็นลูกกุมารดำตัวนี้นะครับ กุมารทองเนี่ยนะครับ ชนะ พม่านะครับ ไม่จมอันนะครับ เงินพันแล้วก็มาชนะเงินหมื่นพม่าไม่จมอัน จริงๆแล้วเนี่ยกุมารทองเนี่ยเป็นมาล่อนะครับ ตีไทยเก่งผมซ้อม ผมตอนที่ผมซื้อมาแสนห้าผมมามาซ้อมกับไก่ไทยเป็นไก่วิ่งนะครับ แล้วก็บิดตีนะครับ ตีไทยเก่งมากนะครับต่อไปสนามไม่มีไทย ผมก็ตีพม่าล่าสุดนะครับ ชนที่ เรื่องใช้สองแสนสองนะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับ แต่ถ้าตีไทยไก่ตัวนี้เก่งมากนะครับ กุมารทองจะเป็นลูกของกุมารดำตัวนี้นะครับ ก็ ตอนนี้รีด ผสมนะครับ ไว้แล้วแต่ตอนนี้ ที่ฟักนะครับกำลังไข่กับกำลังฟักเนี่ยประมาณแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเอาแม่พันธุ์เข้าอีกประมาณสี่สิบแม่นะครับ แม่หลักๆนะครับทำเก็บนะครับ ผมจะทำเก็บไว้ครับผมชอบเรื่อง กระดูกเบอร์แข้งจิตใจนะครับ ใครที่เห็นกุมารทองนะครับ ชนที่เรืองชัยนะครับ ทุกคนชอบหมดนะครับ แล้วก็ประมาณวันที่สิบเดือนหน้าจะมีการย้ายค่ายนะครับ ให้สิทธิมนครปฐมนะครับ ตัวนี้นะครับที่แบ่งไปห้าแสนนะครับ ก็ อนาคตไปติดตามลูกเขานะครับ ที่สิติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ไปติดตามกันอีกทีนะ เดี๋ยวผมจะมีไลน์มีอะไรให้ตอนย้ายค่ายอีกทีนะครับ กระดูกดีนะครับสองกิโลเก้าสวย นะครับ สวยไหม สวยนะนะครับ กระดูกดีด้วยนะครับ ก็ ผสมไว้นะครับ เก็บพันธุกรรมไว้ทำสายนะครับ ผมชอบเรื่อง กระดูกโครงสร้างเบอร์แข้งนะครับ ทางตีดีตีพม่าก็ดีนะครับ วันที่เขาชนะ เงินหมื่นที่อีสานเนี่ยเขาเป็นตัวน้องเยอะเลยนะครับ แต่เขาชนะไม่จมอันนะครับฮือฮากันที่ภาคอีสาน นะครับ ผมเลยนำเข้ามาแสนห้านะครับ เนี่ยพ่อเขานะครับ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ